ชวบแฮปแฮปสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆยามเย็นนะ วันนี้พี่พีนะครับมีรถนะที่หายากนะครับ แล้วก็ Classic สุดๆเนี่ยมานำเสนอกันนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ขายนะครับ แต่ว่าทนไม่ไหวครับ เอฟ ซี เรียกร้องมาเยอะเหลือเกินนะครับ เราก็เอามายนโฉมกันนะฮะวันนี้มีรุ่นลูกฮะนะครับ อันนี้ก็รุ่นคุณปู่นะครับเขาเรียกว่าเองมันรุ่นหลาน <laughs> เดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับเรามีเป็น Mercedes-Benz นะฮะ นี่ครับ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหก นะฮะ ความพิเศษเขาอยู่ไม่ใช่ที่ body หรือรุ่นนะเพื่อนๆนะ เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ ในไทยนี่แทบจะหาไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหก ครับ ชื่อก็คือ Big Bumper นะเพื่อนๆนะ ฉายาเขาเรียกกันมาแบบนี้นะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ กันชนหน้าเนี่ยเพื่อนๆดูสิฮะ เห็นไหมครับ กระจังหน้านะครับ แล้วก็โลโก้นี่ยังเดิมเลยนะฮะ ทะเบียนแปดจอจานนะเพื่อนๆ ยังเดิมอยู่เลยอะครับ คิดเอาละกันนะว่าเดิมแค่ไหนเพื่อนๆนะ ไฟเฟยนี่คือบอกเลยว่าสวยทุกชิ้นเลยนะ สวยอย่างมากๆเลยนะอ่ะมาดูพร้อมกันนะครับ คิ้วนะครับ โครเมียมพวกเนี้ยก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะนะครับ เด่นตรงเนี้ยครับ Amazing กว่านั้นคือเป็นซันรูฟด้วย แล้วเปิดได้นะจ๊ะ slide on ได้ทั้งบานเลย เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับ มาดูคร่าวๆกันก่อนเนี่ยฮะ ดูอย่างมือเปิดนะครับ โครเมียมพวกนี้นะฮะ พวกคิ้วนะครับ ก็ยังถือว่าสมบูรณ์มากๆนะ เนี่ย น่าเก็บอ่ะ จริงๆเพื่อนๆ น่าเก็บอย่างยิ่งยวดจริงๆนะเสาอากาศเนี่ยใช้ได้นะเพื่อนๆนะ นี่ครับ สวยอย่างมากๆนะครับ เป็น สองแปดศูนย์ เอส อี ด้วยนะครับ มันช่างสวยสด งดงาม เสียนี่กระไรนะครับกันชนหลังที่บอกนะครับ หนึ่งหนึ่งหก Big Bumper เพื่อนๆ สวยๆนะคิ้วโครเมียมนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคมากๆนะครับ ที่เปิดถังน้ำมันปกติจะเปิดด้านข้างใช่ไหมโด อันนี้เราเปิดจากข้างบนลงมาฮะ เป็นไง นี่โลโก้นี่สติกเกอร์ยังอยู่เลยเพื่อนๆเอ๋ย
แปลกตาดีครับ
อือหือล้อนี่เห็นบอกเป็นลายเล็บสิงใช่ไหมนะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นเล็บลีโอก็เรียกว่าเป็นเสือดาว ไม่ใช่นะ นี่ครับมาดูด้านข้างกันนะฮะ สมกับเป็นคุณปู่นะครับ ราชแมนแตนจริงๆนะฮะ สวยจริงๆนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า นี่ฮะ ดูเส้นคิ้วเส้นโค้งกันเลยครับ เนี่ยคิ้วโค้งนี่ก็เดิมมากนะ เนี่ยสันประตูเนี่ยเวลามองเพื่อนๆดูดิฮะ เห็นไหมเนี่ย แม่มันหยาดเยิ้มจริง ขอดูภายในหน่อยครับ ด้านขวานะ อ้าวพวงมาลัยหายโดโด
พวงมาลัยซ้าย
ออกไปอยู่ทางนู้นนะฮะเปิดประตูพี่นิดนึงครับผมแผงประตูนี่สวยสะอาดเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยคิ้วโครเมียมพวกนี้นะครับยังสวยเลยนะกรประตูนี่ยังก๊อบแกรบอยู่เลยนะขอสักทีได้ไหมเมื่อกี้ปิดไปนะฮะ เห็นเพื่อนๆนะเนี่ยฮะโอ้โหเสียงนี่มันช่างละมุนเสียงนี่กระไรนะครับ นี่ยังไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะเลยนะครับ มาเดิมๆแบบนี้นะ ดูเบาะหนังเนี่ยฮะ ทุกตัวก็ว่าได้คอนโซลช่องแอร์เพื่อนๆลายไม้ สวยสะอาดจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนี่ครับผมปกติฝั่งนี้จะเป็นคนนั่งนะ แต่ฝั่งนี้กลายเป็นพวงมาลัยซ้ายนะในไทยนี่บอกเลยว่าเหลือแค่ไม่กี่คันเองนะหนึ่งในนั้นก็อยู่กับเรานะเพื่อนๆนะ ซอกมุมประตูก็เดิมนะ อ่ะขอเสียงสักนิดนึงครับน้องโดโด้ครับ มันช่างสวยสดงดงามจริงๆ สวยนะเนี่ย รถติดชึ่งนะเพื่อนๆ รายละเอียดบอกเลยว่ายังถือว่าโอเคนะครับ พนักแขน นะครับ แล้วก็หัวเกียร์นะครับกระจกไฟฟ้าจอเป็น Android ด้วยนะเพื่อนๆนะ ร่วมสมัยสุดๆนะครับ หลังคาได้เป็นซันรูฟแล้วก็นี่ฮะที่บอกว่าเบาะหนังนะครับอย่างเดิมเลยขอดูซันรูฟสักนิดหนึ่งได้ไหมน้องโดโด้เปิดให้พี่ดูหน่อย slide on เป็นยังไงนี่ครับ Amazing Thailand จริงๆเปิดค้างไว้ก่อนเลยครับ น้องโดโด้ขอดูสองแถวหน่อย ฟังเสียงก่อน เพื่อนๆดูกรอนเนี่ยฮะ ดูฟังเสียงเขาเลยครับ น้ำตาจะไหล นี่ฮะโครเมียมนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะจริงๆนะครับ ด้านหลังของเบาะคู่หน้านะครับ ก็ถือว่าเดิมทั้งคู่เลยนะ เนี่ยครับ พนักแขนก็ใช้งานได้นะครับปกตินะครับเครื่องเสียงก็ยังโอเคอยู่นะครับไฟนะครับเก๋งหลังก็ยังได้อยู่พี่เห็นแอบเปิดอะไรอยู่เมื่อกี้
อ่าเป็นอะไรสักอย่างที่เก็บของครับ
เก็บของเก็บเหรียญที่เขียนบุหรี่เปล่า อืมใช่ไหมขอดูหน่อย โอ้โหเออจริงด้วยโด เออเป็นไปได้เนอะ สวยจริงๆนะครับขอดูห้องท้ายนิดนึง อืมกรอบประตูเพื่อนเลย เนี่ยพอเปิดวิทยุปุ๊บนะเสาอากาศใช้ได้นะครับเห็นไหม แหลมๆ ขอดูท้ายหน่อยครับผม ระบบดีดนิ้วนะเพื่อนๆสติกเกอร์ยังเดิมเลยนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะคันนี้นะซื้อเก็บซื้อใช้นะ ซื้ออวดเพื่อนแล้วกัน จอดอยู่บ้านนั่งทานกาแฟอยู่ให้เพื่อนมาถามว่าเอ้ยเบนซ์สวยดีนะพอเปิดประตูปุ๊บอ้าวเฮ้ยทำไมพวงมาลัยอยู่ทางซ้าย แค่นี้ก็หล่อแล้วจริงๆฮะ มีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเท่ด้วยฮะ นะคนเราไม่เท่อยู่ไม่ได้นะเพื่อนๆนะ งั้นมาห้องเครื่องเลยดีกว่าน้องโดโด้นะครับขอดูห้องเครื่องหน่อย คือนี่เงียบจริงๆเพื่อนๆดูช่วงคิ้วด้วยก่อนเห็นไหม ปัดน้ำฝนนะ โอ้โห Amazing จริงๆเลยเนี่ย ขอดูห้องเครื่องหน่อย เวลาเปิดนะครับตัวนี้จะไม่มีลิ้นหน้านะจะเป็นเขี้ยวซ้ายขวาต้องกดพร้อมกันถึงจะเปิดได้นะเพื่อนๆนะ คันนี้เนี่ยวาง สอง เจ มาแล้วด้วยนะครับร่วมสมัยสุดๆนะครับใช้แบบหายห่วงเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอะไรกลางทางเลยนะจ๊ะ สอง เจ ด้วยนะไม่ใช่ เจ เดียวนะเครื่องอย่างเดียวก็หลายหมื่นเลยนะหกเจ็ดหมื่นต้องมีนะ นี่ครับ ห้องเครื่องนี่ก็สวยมากนะ ดูเลยฮะ มันนงมันน้ำนะ ลายเครื่องเอยอะไรเอยเนี่ยยังเดิมมากๆเลยนะตั้งแต่คานหน้ามาเนี่ยรอยแตกเดิมๆผมไม่กล้าทำนะมาเดิมยังไงเดิมอย่างนั้นเลยนะครับสติกเกอร์เนี่ยดูนะฮะดูความขลังของเขาเลยฮะ ยันเพจอะเพื่อนๆโอ้โห Amazing Thailand จริงนะครับแต่เครื่องสวยนะครับซอกเซอร์ก็ยังเดิมอยู่ นะครับฝาผ้าหลังคาก็ยังเดิม มาได้เวลาโชว์ตัวแล้วสวยจริงๆซันรูฟด้วยอุ๊ยเห็นแวบๆเมื่อกี้ ขอดูนี่ก่อน อืม ยังอยู่เลยนะ ท่านประธานครับอะไรครับเนี่ย ยังมีคนฟังกลางเมืองอยู่อีกเนี่ยน้ำตาจะไหล มีกินมีใช้ครับทุกคนนะครับ ยังไม่พูด <laughs> สักหนึ่งรอบอ่ะทำไมขึ้นฝั่งเนี้ย Mercedes-Benz นะเพื่อนๆนะ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหก นะปีหนึ่งเก้าแปดห้านะ นี่ท่านขุนราชแมนแตนมะเนี่ย มันช่างเท่จริงๆนะ รอขากลับดีกว่านะครับเดี๋ยวไปนั่งสักรอบหนึ่งเพื่อนๆมาละ ขอโบกหน่อย มันช่างแจ่มแหววจริง ขอไปด้วยคน
ก็คือของครับพี่
อ้าว ขอโทษทีหม่อมหม่อมอยู่ทางซ้ายอะฮะ เอาจริงนะไม่ได้แกล้งนะลืมจริงๆ ขึ้นทางขวา มา สักหนึ่งรอบดีกว่าฮะ ขอเช็คภายในสักนิดหนึ่งน้องโดโด้
ครับพี่
มืดแล้วเนี่ยเริ่มต้นจากเก๊ะก่อนเพื่อนๆผมเห็นแวบๆเมื่อกี้นี้ดูซะก่อน เนี่ยครับ ไอเราก็เปิดแรงไม่ได้นะครับต้องเบาๆนะเพื่อนๆนะ จะบอกว่า book service ยังมีอยู่นะ โอ้โห Amazing Thailand Amazing กว่านั้นคือไฟติดด้วยเนี่ยเนี่ย
ไฟติดพี่
โอ้ยไม่ได้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน นะฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยแกะให้ดูดีกว่าเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะมืดแล้วนะครับ อือนิ่มนวลมากๆนะครับจอ Android นะขอดูเรือนมานิดนึงนะน้องโดโด้ครับ โอ้โหนี่มัน Classic สุดๆนะครับสวิตช์แอร์อยู่ใต้คอพวงมาลัยนะแอร์เย็นเจี๊ยบเพื่อนๆดูซะก่อนเห็นไหมนะครับ
ทะลุจอ
ไฟนะครับกระจกมองหลังนะครับแล้วก็ นี่
บังแดด
ที่บังแดดนะครับเราก็ไม่อยากจะกดลงมารุนแรงนะฮะ ของทุกอย่างต้อง ทนุถนอมนะครับเอ้ยต้องต้องปรับทางโดไม่ใช่ดับฝั่งนี้ไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่
อ่ะสักนิดนึงไหนๆก็เข้ามาแล้วขอสรุปสักทีได้ไหมสรุปตรงไหนฮะ
ได้ครับพี่ตรงนี้ครับ
อ๋อปุ่มนี้นะครับ แม่มันช่างล่อจริงๆ อ่ะปิดเลยน้องโดโด้ นะครับ ซ่อนอยู่สุดยอดนะครับแล้วก็มีสวิตช์ไฟเก่งด้านหลังด้วยเปิดพี่ดูนิดนึงเมื่อกี้สวิตช์ไหนเอ่ย
ปึ๊บเนี่ย
สวิตช์นี้ใช่ไหมครับเห็นนิดนึงฮะปิดเลยครับ โอเคอุปกรณ์โดยรวมถือว่าใช้ได้นะ เพราะพูดสมบูรณ์สุดๆดีกว่านะฮะมาสักหนึ่งรอบ ในหมู่บ้านนะฮะปลอดภัยนะเพื่อนๆนะ มาดู feel กันนะครับ feel นี่ feel รถที่ขาดป่ะไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ครับปิ้ง
อ๋อเป็นอารมณ์นะ เดี๋ยวขอวนรอบนึงก่อนดีกว่านะครับวนเป็นวงกลมก่อน โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆ feel ดีนะแม่
Feel good ครับ
เอาแล้ว feel good
Feel feel ดี
โอเคครับผม อ่ะซ้ายนี่เลยครับน้องโดโด้ครับ นี่นั่งแล้วรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นราชแมนแตนอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ รถที่ขับดีนะ นิ่มนวลพี่ว่าเสียงอะไรน้องโดโด้ไม่ยอมปิด หน้าต่างหนึ่งบานนะเห็นไหม อืมจริงๆเลยเชียวพี่ว่าเสียงอะไรเข้ามานิดนึง เออมันต้องแบบนี้ฟิล์มนี่ขอโทษทีนะเพื่อนๆนะนี่ญี่ปุ่นนะเหมือนให้ครูสีเขียวเลยนะ อืมมันต้องเงียบแบบนี้พี่ก็ว่าอยู่เสียงอะไร ภาษีนี่คือห้าเจ็ดแต่เป็นธันวาเลยนะเพื่อนๆ อีกยาวเลยนะ คลาสสิกอ่ะ เดี๋ยวอยากขับเล่นเลยอ่ะ วันหยุดเนี่ยไปจอดแถวพวกคาเฟ่แล้วถ่ายรูป นะครับ นิดนึงฮะ เหวี่ยงเลยฮะปึ๊บ โอ้โห ยังไม่ชินจริงๆนะมัน <laughs> เหมือนนั่งแล้วพวงมาลัยหายฮะ ว่าจะดีอ่ะจริงอุ้ย feel ดีจริง feel ดีจริง จริงๆนะดูไกลๆนี้ก็ได้นะ ก็เหมือนหม่อมเหมือนกันนะ ได้อยู่นะเนี่ย น่าจะแมนแตนจริงๆน้องโดโด อ่ะไปหนึ่งรอบที่ถือว่า น่าจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆนะอ่ะจอดนี้นะครับน้องโดโดครับ ขับดีอ่ะจริงๆเครื่องยนต์ดีด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นหนึ่งรอบที่
Feel good
ได้อยู่นะ ดู feel มันเพื่อนๆได้อ่ะผ้าหลังคาก็สวยอ่ะที่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยน่าจะเห็นชัดกว่านี้นะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังพอเห็นอยู่นะ เนี่ยโดยรวมแต่ละอย่างก็ยังถือว่าสมบูรณ์นะ โอเคอ่ะ เป็นหนึ่งรอบที่ สุดยอดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูระบบไฟกันนะครับ ว่าติดครบหมดไหมนะครับนี่ ใช้ได้หมดเลยนะเพื่อนๆนะ อืมเอาจริงๆนะถ้าเป็นผมนะผมจะโหลดนะให้หมอบเลยนะใส่แม็กสักสิบเก้านะ บอกเลยว่าสายคลาสสิกเนี่ยเอาให้สวยเลยนะแต่ใครชอบแบบคลาสสิกก็ไม่ว่ากันนะเพื่อนๆแต่ถ้าถามผมอะนะครับถ้าใจพี่พีนะ นี่ฮะ มันช่าง หยดย้อยจริงๆนะเพื่อนๆนะ จริงๆสายถ้าถามผมนะสายหมอบเลยนะครับ จะกดให้เลียดพื้นเลยนะครับแม็กสิบเก้า ยี่สิบเลยนะเอาให้เต็มๆซุ้มนะฮะผู้ ดับเบิลยู Work นะหรือคารินเซ่ก็ได้นะครับ สวยๆเลยนะครับ แม่มันช่างเย้ายวนใจจริงๆนะเพื่อนๆนะ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหกเพื่อนๆ ไฟขาดเป็นหลอดหนึ่งน้ำตาจะไหล มาแล้วจ้ะ แจ่มจริงๆนะครับ คันนี้บอกเลยราคาแบ่งปันนะเพื่อนๆนะ รับไปเลยที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆรับไปเลยจ้ะรถสะสมหายากนะจ๊ะต้องรีบกันแล้วนะโอเคนะเพื่อนๆขอบคุณครับ เอกสารแนบท้ายสักนิดนึงเห็นเรียกพี่อยู่เมื่อกี้มีอะไรให้ชมจ๊ะ
เล่มทะเบียน
อ๋อลืมเลยเรามีเล่มทะเบียนอยู่ขอดูเล่มทะเบียนนิดนึง เล่มทะเบียนเรามีถูกต้องนะเพื่อนๆนะดูใกล้มากไม่ได้นะครับเป็น พี ดี พี เอ นะนะครับ ดูลำดับหน่อยสิลำดับสองแล้วเพื่อนๆนะเผื่อๆจะเป็นลำดับหนึ่งที่ซ้ำนะอือหืออย่างแหลมเล่มทะเบียน มีครบทุกอย่างถูกต้องที่ พี พี Auto Car นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะมาซื้อที่ พี พี Auto Car สวยถูกใจทุกคันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเรากันด้วยนะครับผมและฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับที่ช่อง พี วี Auto Car Channel นะครับในช่อง YouTube นะครับและอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ได้ก่อนใคร จะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับมีมาลงขายให้ดูทุกวันนะครับ ชื่อเพจร้านและ YouTube นะครับชื่อเดียวกันเลยนะครับผมชื่อช่อง พี พี Auto Car ทูนะขอบคุณครับ